โอเคครับผม welcome back to Easy English with KruDew P5.2 นะครับ ก็ยินดีรับคนนะครับเข้าสู่ภาษาอังกฤษง่ายๆกับครูดิวเช่นเคยนะครับใน EP ที่ 5.2 นะครับ วันนี้เราจะมาต่อเนื่องกับ passage ที่มี topic ที่ชื่อว่า a special award นะครับ special award หมายถึงว่ารางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษ special แปลว่าพิเศษ ส่วน award แปลว่ารางวัลนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเช่นเคยนะครับ The topic วันนี้ก็คือ The Special Award นะครับ ซึ่งใน passage นี้ครูให้ใบงานไปแล้วจะเป็นใบ passage ที่จะส่งมาให้ทางไลน์ในกลุ่มเหมือนเคยนะครับวันนี้ก็จะมีใน passage นี้จะมีทั้งหมด three paragraph นะครับ จะมี3 paragraph เหมือนกันนะครับ ใน paragraph แรกเดี๋ยวเราจะอธิบายไปทีละ paragraph เลยเนาะคำศัพท์ที่ครูให้ไปก่อนหน้านี้ 10 คำก็จะอยู่ในแต่ละ paragraph ก็จะแฝงๆอยู่นะครับ ถ้าเรียนได้ศึกษามาก่อนหน้านี้ก็จะเข้าใจว่าคำศัพท์แต่ละคำนั้นแปลว่าอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเตรียมไปเนื้อหาขึ้นมาครับ โอเค go. Let's see the paragraph one, the first paragraph นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านไปทีละประโยคแล้วก็จะอธิบายให้ฟังเลยนะครับ In February 2003 นะ February หมายถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2003 นั่นเอง An Irish woman called Christina Noble. Irish woman หมายถึงชาวผู้หญิงชาวครับ Irish ชาวไอร์แลนด์นั่นเอง Irish มาจากคำว่าไอร์แลนด์นะครับ เป็นคำว่าเป็นสัญชาตญาณไม่ใช่สัญชาตญาณเป็นสัญชาติ nationality นะครับของชาวไอร์แลนด์เขาเรียกว่า Irish ส่วนพวก Japan ก็เป็น Japanese China ก็เป็น Chinese อะไรพวกนี้นะครับ An Irish woman called Christina Noble was invited. Invited แปลว่าชวนนะครับ was invited แปลว่าถูกชวนนะครับ to Buckingham Palace ถูกชวนที่ไหนครับ Palace แปลว่าพระราชวัง พระราชวัง Buckingham in London to meet Prince Charles นะครับ ก็คือคริสติน่าโนเบิลเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวไอริชนะครับหรือไอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ถูกเชิญไปที่พระราชวังบักกิงแฮมเพื่อไปพบกับ Prince Charles Prince Charles คือเจ้าชายชาร์ลนั่นเองนะครับมาดูว่าเขาทำไมเขาถึงได้ไปพบเจ้าชายชาร์ลนะครับ He gave her a very special award. He gave her a very special award. He ตรงนี้ก็หมายถึง Prince Charles นั่นเอง เขาได้มอบ a very special award ได้มอบรางวัลพิเศษให้กับเธอนะครับ The award was for all the work she has done for the children in Vietnam นะรางวัลนี้ทำไมเจ้าชายชาร์ลถึงมอบให้กับคริสติน่า เพราะว่ารางวัลนี้มอบให้กับการทำงาน all ทั้งหมดเลยที่ she has done for children ที่ she หมายถึงคริสติน่าโนเบิล done for children ทำให้กับเด็กๆ in Vietnam ในประเทศเวียดนามนั่นเองทำอะไรมาดูกันครับ Christina has helped many thousands of Vietnamese street children. Christina has helped many thousands Christina นี่ช่วยเหลือ many thousand หลายคนเด็กหลายพันเลยครับ Vietnamese street children ให้เราแปลจากข้างหลังมานะครับ Street Vietnamese street children เด็กเร่ร่อนชาวเวียดนาม นับพันๆคนที่ถูกคริสติน่านั้นช่วยเหลือไว้นะครับ ช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ She has given them clothes. She has given them clothes. เขาได้ให้พวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับ ให้กับพวกเด็กๆชาวเวียดนาม Food อาหาร a place to live แล้วก็ที่พักอาศัย place แปลว่าสถานที่ to live สถานที่สำหรับพักอยู่อาศัยนั่นเองนะครับ She has also helped them with their education. นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องอะไรด้วยครับ Education แปลว่าอะไร Education แปลว่าการศึกษานั่นเอง ยังช่วยเรื่องการศึกษาด้วย And persuaded เชิญชวน persuaded เชิญไงครับมาครับ Persuaded doctors เชิญหมอ to help them when they are sick เชิญหมอให้หมอมารักษาพวกเขาด้วย Them them นี่เป็น object pronoun เป็นคนที่ถูกกระทำหมอมาช่วยใคร Them นี่หมายถึงเด็กชาวเวียดนามนั่นเอง when they are sick ตอนที่เขาป่วยนะครับ นี่ paragraph แรกก็คือเนื้อหาประมาณนี้นะครับ paragraph ที่2นะครับ Christina was born in Ireland in 1944 นะครับคริสติน่าเกิดที่ไหนครับ Ireland เกิดที่ Ireland in 1944 ในปี 1944 นั่นเอง ถามว่าที่คริสติน่าสามารถมอบสิ่งของต่างๆ ให้กับเด็กชาวเวียดนามนั้นใน paragraph แรก แต่ว่าเขาต้องรวยมากใช่ไหมมาดูกันนะครับ Her family was very poor. Her family was very poor. ครอบครัวของคริสติน่าเป็นแบบไหนครับ Very poor ยากจนมากนะครับ ยากจนมาก Her mother died แม่ของเขา die แม่เขาตาย when she was just 10 year ในขณะที่เธอได้อายุเท่าไหร่ครับ 10 year อายุได้ 10 ปีเท่านั้น And her father did not look after his children. และพ่อเขาเป็นไงครับ Did not คือไม่ปฏิเสธแน่นอนเป็น negative ไม่ look after ไม่ดูแลลูกๆของเขาเลยนะครับ แม่ก็ตาย พ่อก็ไม่ดูแลลูก คริสติน่าทำยังไงครับ Christina lived on the street with her brothers and sister. Christina lived on the street with her brothers and sisters. คริสติน่าเลยพาน้องๆ น้องชายน้องสาวเนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับ Street ไปอยู่ตามท้องถนนไปเป็นเด็กเร่ร่อนนะครับ Until she was sent away to live in an orphanage.
Until she was sent away to live in an orphanage จนกระทั่งเธอนั้น สุดท้ายก็ถูกส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า orphanage คำศัพท์ให้ไปแล้วแปลว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับก็คืออยู่กับพาน้องไปอยู่ตามท้องถนนจนกระทั่งให้จนถูกส่งนะครับ sent away นั้นถูกส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับ She left the orphanage when she was 16. She left left มาจากคำว่า leave แปลว่าออกจากนะครับ She left the orphanage when she was 16. คริสติน่าอยู่ที่ orphanage นะจนแก่ไหมไม่ใช่ เขาออกจาก orphanage นั้นตอนอายุ 16 ปีแสดงว่าเขาอยู่นั้นกี่ปีเขาถูกส่งไปอยู่ที่สถานเด็กกำพร้าตอนอายุ 10 ปี แล้วก็ออกมาตอน 16 ปี เขาอยู่นั้น 6 ปีนะครับแล้วเขาไปอยู่ไหน ไปอยู่บ้านคน ไปอยู่คอนโด ไปอยู่ที่พักอาศัยดีๆ ใช่ไหม ไม่ใช่อีก And live in a park. And live in a park เขาไปอยู่ที่ park park P A R K park แปลว่าสวนสาธารณะ คือออกจากตรงนั้นอ่ะ ออกจาก orphanage แล้วก็ไปอยู่ที่สวนสาธารณะ เหตุผลเขาคืออะไรลูก รู้ครับ One night ในคืนหนึ่ง in 1971 ในปีอะไรครับ 19 19 71 71 ในปี 1971 Christina had a dream. คริสติน่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา Had a dream เขาเกิดความฝันขึ้นมา ฝันว่า In her dream she saw many frightened and hurt children. In her dream ในความฝันของเธอนั้น she saw many frightened saw มาจากคำว่า see นะครับแปลว่าเห็น เขาเห็น frightened แปลว่าตกใจตกกลัวนะครับตระหนกตกกลัวใช่ไหม and hurt children เขาเห็นเด็กที่กำลังบาดเจ็บแล้วก็กำลังตกใจหวาดกลัวนะครับ และ above above แปลว่าเหนือกว่า Above the children was the word. Above the children was the word อยู่บนเหนือ เด็กพวกนั้นมันมีคำหนึ่งปรากฏขึ้น คือคำว่าอะไรครับคำว่าอะไร เวียดนาม ใช่ เวียดนามนั่นเอง ดังนั้น Christina decided to go to Vietnam to help the children. Christina decided to go to Vietnam to help the children. คริสติน่าฝันมานั้นปุ๊บตื่นมาก็เลยตัดสินใจเลยว่าจะไปไหนครับ ไปที่เวียดนาม to help them ไปช่วยเหลือเด็กพวกนี้นะครับตัวเองยังอยู่ที่ park อยู่เลย จะไปช่วยอื่นได้เลยไหม หลังจากฝันมานั้นปุ๊บไปเลยไหม ไม่ใช่ไม่ยังจะไม่ได้ไปนะครับ มาดูครับ มาต่อที่paragraph ที่ 3 เลย It wasn't until 1989 นะครับ It wasn't until 1989 จนกระทั่งในปีอะไรครับ until แปลว่าจนกระทั่งในปี 1989 that Christina finally arrived in Vietnam ในที่สุด finally มันสุดท้ายสุดท้ายสุดแล้วคริสติน่าก็เดินทางมาถึงเวียดนามในปี 1989 เขาฝันในปี 1971 นะครับ ฝันว่าจะมาช่วยเหลือเด็กพวกนี้ และเขาก็มาถึงเวียดนามได้จริงๆในปี 1989 นับดูว่าใช้เวลากี่ปีนะครับ ในการรักษาอุดมการณ์ในการรักษาความฝันตัวเองนะครับ At first she worked alone from her hotel room. ตอนแรกเธอก็มาทำงานโดดเดี่ยวเลยนะครับ ยังไม่มีเครือข่าย ยังไม่มีใครมาช่วยเธอนะครับ ในห้องในโรงแรมนะครับ Then she began to raise money for medical center. Then she began to raise money for a medical center. Rise ตรงนี้แปลว่านักเรียนเคยได้ยินคำว่า sunset sunrise ไหม Sunset หมายถึงพระอาทิตย์มันตก ถ้า sunrise หมายถึงพระอาทิตย์มันขึ้นนะครับนั้น Then she began เขา she หมายถึงคริสติน่านะเขาพยายามเริ่มต้นที่จะพยายามหาเงินนะครับ เพื่อจะมอบให้กับ medical center คือแบบว่ารับบริจาคแล้วก็เพื่อหาเงินบริจาคให้กับ medical center ศูนย์การแพทย์ของเวียดนามนะครับ which opened in 1991 which opened in 1991 ที่เปิดขึ้นในปี 1991 นะครับ ดูเขาอยู่ตรงเวียดนามได้ 2 ปี เขาก็เริ่มเก็บเงินสะสมแล้วก็รับบริจาคแล้วก็มอบเงินให้กับ medical center ที่เปิดขึ้นในปี 1991 นะครับ Christina now ตอนนี้ Christina has many supporter ตอนนี้เขามี supporter supporter หมายถึงผู้อะไรครับ เวลาเราแข่งฟุตบอลแข่งกีฬาจะมี supporter หมายถึงผู้สนับสนุนใช่ไหมมีผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมาย many supporter นะครับ ตอนนี้เธอมีผู้ที่ร่วมมือกันแล้วก็สนับสนุนเธอมากมายนะครับ Who help her to raise money around the world นะครับ Who help her to raise money around the world ก็คือตอนนี้สามารถช่วยเธอหาเงินนะครับ ไม่ใช่แค่จากในเวียดนามตอนนี้สามารถทุกคนในโลกก็สามารถบริจาคช่วยเธอได้นะครับ ช่วยเธอในการทำภารกิจนี้นะครับ Because her own childhood was so hard. Because her own childhood was so hard เพราะว่า because เพราะว่า her own childhood ผมหมายถึงเจ้าของเองนะครับ อะไรครับ childhood ว่าความหลังวัยเด็กใช่ไหมวัยเด็กของเธอนั้น was so hard มันเป็นยากลำบากมากนะครับ Christina understand the problem of the street children in Vietnam. Christina understand Christina มีความเข้าใจ the problem เข้าใจปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ street children in Vietnam ที่เกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนในเวียดนามเขาเคยเป็นเด็กเร่ร่อนมาก่อน เขารู้ปัญหาว่าเด็กพวกนี้ต้องการอะไรนะครับ ก็เลยช่วยเหลือได้ตรงจุดนะครับ That why she works so hard to help them. That why she work hard to help them. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงครับลงมือช่วยเหลือทำงานนี้อย่างหนัก so hard นะครับอย่างหนักที่จะช่วยเหลือเด็กพวกนี้นะครับ นี่คือประวัติและความเป็นมาของคริสติน่าโนเบิลนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ นี่เป็น passage ที่ 2 แล้ว The topic ก็คือ a special award นักเรียนไปศึกษาตามคลิปแล้วก็ใบงานที่ครูให้ไป แล้วก็ชั่วโมงหน้าคลิปหน้านะครับครูจะมาอธิบายใบงานอีก 2 ใบนะครับ เพื่อเป็นคะแนนเก็บของเราก่อนสอบกลางภาคก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพครับเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขนะครับ See you, bye bye.